บักหอยไหลเลยว้า
ไม่ อุ้ย
โอ้
ยายังครับ
ยาเหยียบแห
ยาเหยียบแห
มา
ปาด
เบิ้งเบาหนงมาเบิ้ง
เหลียวเออพี่ไพ่หยังไพ่หยังไพ่หยัง
ท่านออกท่านออก อ่ะสงสัยตายหน้าตัวนั้น เผาปลากันครับพี่น้อง
นี่โถของผมเลยครับเนี่ย
ครับ
โอ้ ก้อยกุ้งครับ
ดัง 39เราเทีนึง
มาหาไอ้บ่ได้กินก้อยกุ้งแสดงว่ามาบ่ฮอดครับ
ตื้อขึ้นโคกก็ได้
สวัสดีครับป้าปุ้ยสามมังหน่อยครับ
อ๋อสวัสดีครับจ่าชาติสุงกล่าครับผม
เอา
สวัสดีครับบาวดงแซ่บนัวครับ
จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
ไปเรียนแหเพิ่นเห็นยังไง
นี่
บ่เรียน
อันนี้โอ้ยคันสมัยแต่ก่อนนี่เขาว่าเซียนชาติเลย
มึงเบาคือเถ่าเด้อ
แต่ก่อน
ร้านนี้
มื้อนี้ก็สิเสียนคือเก่า
จอมสี่กันมาไว้
จอมสีกด้วยครับจอมสีก
จอมเสียก
เฮ้ยสีกจอม
สีกจอม
ขึ้นไปแล้ว
เพิ่นมาเมื่อนี่ไปเล่นแหไปเหยียบแหเขา
อันนี้เจ้าของน้องเจ้าของซาบันวาอันนี้ตึกเอาปลา
ถือว่าปลา
อันนี้ตึกเรียน
ตึกเลน
โอ้
อันนี้ปลาใหญ่นั่นปลาน้อย
ว่าลงจอมไปถึงเหรียญได้เลยนะ
พูดไม่อีกดังหนึ่ง
นี่อุ้ย
โอ้ยครบคน
ปลาขึ้นหลายเลยเอาแล้วมื้อนี้รู้เรื่องแล้วกันแบบนี้
ครบ
ไปมาข่อยก็ที่บ่ได้ดังนี้
มาบุยไปตึกเลนนะไปเฮา
เสี้ยนแหเนี่ย
โอ้มื้อนี้
ของแท้
เสี้ยนชาติ
เพิ่นว่าปลาไหลเนาะครับเนาะ
โอ้ยซ้ำอยู่ในกะละมัง
ปลาไหล
เพิ่นมาสีบ้านปลาออกจากกุ้งบ่
แม่น
บ้านปลาออกจากกุ้งหมายความว่านี่น้อยเนาะ
เอาปลาคอ
วัด
มันมีบ่ล่ะวันป่าจะคุ้ม
ตัวนี้ก็สีเหลือ 11หรอกเพราะว่าตัดออกสอดหนึง
จังว่าครับกำลังเคยได้ยินกัน สีบ้านปลาออกจากกุ้งเพิ่นว่า
ว้ายจะมาจะคุ้มได้กันลงลูกทุบเนี่ยก็ดังมันเติมไปแล้ว
อันนี้จักศอกลุง จักศอก
จักสอบครับ
เหลือ 11ศอก
สามารถทำให้ป่าจะคุ้มออกจากกันได้เนาะ
11
แต่ว่าข่อยมีอยู่2 ศอก
ศอกเลยครับโอ้พี่สองศอก
อกสองศอกบ่ฮอดสามติขันลูกผู้ชาย
เว้ยลูกผู้ชายต้องอกสามศอกเลยครับ
โอ้ยจงมาน้ำศอกหนึง ถ้ามันออกตัวกลับ
ห้ามออกตัวกัน
เอาเบ้าน้อง
ไอ้ป่วย
มันก็บ่แน่เด้
ไปใส่ส่งลูกมาสิ
จนได้ส่งพ่อ
ไปส่งพ่อ
โอ้ใส่หลงวะ
อันนี้จับฉลากได้มาจากวัดแหม
เออไว้กันแล้ว
โอ้
แม่ว่าสิเป็นผู้ไปจับฉลาก
ว่าแม่นเอามาย้อมสีเหรอครับเนี่ย
ว่า
มัน
เอามา
มันบ่ไม่ใจนะคันที่ฮัดแนนมันสบายใจนะเออ
อันนี้มันใส่ห้อยยา
เอาไหม มีหัวยางบ่ไรป่วย
โอ้ยมีคือมูลละ
ว่าถ้ารู้กัน
ไปจะเอานั่นไอ้ป่วยจะไปว่าเล่น
ถ้ารู้กับกุ้งกินแล้ว
เอาไปมาเลียดังนี้เนี่ย
เรียก
รู้กับกุ้งกินนั่นแล้ว
เอาไปพี่น้อง
บอกกัน ว่ายิ่งดังไฟลัดเลยบ่
โอ้จังมาครับมันต้องสั่นเด้คันพุทธมาคันบ่ได้มื้อนี้นี่บ่แม่นเด้มื้อนี้
เอ้ย พุ่นลุงเรายืนหัวลอยอยู่
ปลาไหลแห้งเพิ่นว่า
โทรศัพท์ออกจากถุงเลย
ปลาไหลแห้ง
เอาสิข่อยไปลงข่อยสิลงมุมซอยเจ้า
เอาสั่นบ่พี่
อันน้ำเลือกข่อยๆขี้หลังแล้วมันจะลอยดิ
เจ้าบ่ได้สิขี้ไผดอก
ลงขี้น้ำข่อยไว้เจ้าที่ลอยลอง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 นี่เลย
ถ้าน้ำเพียงขึ้นกับพวกมุมในย้อนแล้ว
เจ้าไผสิขี้ไผดอกหวังหันนะ
เอานี่ไว้กัน
มาครับ
ไปพี่น้อง
ตรงๆโลด
พี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้ไปบ่ซั่นเด้
โอ้เขาทาดิเลย
เพิ่นมา เต็มนี่พ่อ
เต็มนี่พ่อ
เต็มนี่พ่อเลย
ย่าง
เป็นเนียนปากคอดิ
เพิ่นเห็นแต่พอแต่มันโจทย์ยากเลยพี่
ฮะ
เพิ่นมา
โจทย์ยาก
ปนี้นี่มันยากเที่ยวก็ได้
แต่ว่า เฮาต้องเฮ็ดให้ได้
อันวัดบอกยกี่คือว่าเสี้ยนชาติเสี้ยนชาติ
เริ่มขึ้นยากเลยมันโจทย์มาเรื่อยๆเลย เอาไป
ไป
ไป
ลงทงลงทาง
ทหารกันนะ ถอดเสื้อมาขึ้นอย่างคนรักพี่น้อง
ผมไปถอดผมถอดในเครื่องอะไรเกลือผมเนี่ย เดี๋ยวเนาะ
สิคือบ่น้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตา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 ยบ่ค่อย
บักหอยไหลเลยว้า
ไม่เอา อุ้ยไม่ได้พี่
นี่ยังก็มาตายเอา
อุ้ยไม่ทั้งเลยไม่ทั้งเลย
ตายเอาอยู่บ่
บ่บ่เป็นตะคือแต่เนาะถือของซื่อๆก็ได้
ตาย แม่คือมันยังมันดีๆสนุก
ว่า
ไม่ได้ว่าจะเสี้ยนขาดเสี้ยนขาด
มันเป็นตะกันคือว่าไรปุ้ยแต่ตะยางลงไปกับของไม่ล่มเหรอ
ได้กินมาบ่ ฮะ
โอ้
บาทแรกแห้งหมานด้วยเนี่ย
บาดว่าละตีน
ปลาเอ้ยปลาโศกปลามันมาเขาเฝ้าจ้าชาติเด้อ
พี่ใส่คาถานะ
3 ชั่วโมงผ่านไป
ทหารบกกับทหารเรือนี่
ทหารเรือ
เอา
เจ้าจะโดดแล้วเนี่ย
ทีมงานจ่าชาติตุงกล่า ขอให้ท่านจงโชคดี
มันเป็นจูดบักไฟ
เอาวะ เอา
เอาลงปลานี่ล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นเดี๋ยวเสียวตะประควานมาครับเนี่ย
เอาปลาคอ
บักคอ
เอาไปเลยเด้อครับเด้อ
ไป
ไป
โอ้
โอ้
เป็นธรรมดาตัวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ะวางเที่ยวนะ
คุณ
ปุ้ยไผปลาคอพุ่นไปแล้วออกเหรอ
เอามันจะออกไว้เถอะ
เอาในพี่เอา
พุ่นไผจุดสวดอยู่พุ่น ไผจุดจวดอยู่
บ้าน
อู้เกี่ยงฟ้าขึ้นไหลเนี่ย
คุณทหารมาจับทหารตกปลาพวกมัน
พูด คือยังเพิ่นมาเลยเด้อครับเนี่ย
บอกให้ไปมองมันรถ
เอาพี่
วางเลย
สิงุ้มมาเนี่ย
มันเป็นคือบ่
ยัง ระวังลมอีกเด้อ
บ่เคยนะที่แรกเนาะ แต่ถือกระสั่งกระลม
ยัง
นักกระสั่ง
ระวังลมนะยัง
มันเป็นตึกมันตากว่าจะขาด
ตึกตึกตักตักได้ครับ
มัน พุ่นแม่มันจวดอยู่คือบ่นั่นงม
อ๋อแม่นเลยครับเดี๋ยวเอาผมมางุ้มดีกว่า ผม
งมงม
ตีเหียตีเหียกัน มาแม่บ้านนก
อู้มานี่แม่
บ่เอาบ่เอาปลา
อู้
เอ้า
นินบ่เอา
บ่ผมไปยกมานี่หรอก
เนี่ย
บุ้ยจบปลานินดอก
ตัวใหญ่ปะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ปะ
เออ
ใส่ถุงมือปะ
เอาขึ้นเบิ่งซะก่อน
แม่นครับ บ้านผมคือบ่เคยเอาปลาออกหน่อยเนาะ อู้ ยอ
จกปากมัน
จกปากคนหรือจกปากปลานิน
จกปากปลานิล
ปลา
จกเหงือกจกปากมันไหม
มีแต่ตัวงามเลยพี่น้องเด้อ
อ้อมบ้านจะบ่เห็นได้กี่บาท
จังว่า
เพิ่นว่าบ่เอาปลานิล
เพิ่นมาบ่เอาผมสิปล่อยนั่นนี่นี่โอ้ย
โอ้ ปล่อยไปก่อน
ปล่อยนะครับเนาะ
ยัง
อุ้ยไข่พร้อม
มันไข่
ครับ
ปล่อยมันไป
เอาในน้ำก็มีไข่ไก่
บ่แม่นมันไข่มันไข่
อุ้ยเดี๋ยวผมเอานี่หรอกครับปลานี่มันไหลดิ ปลานี่ไหลหลายเลยครับ
เจียวปลาคอ
จังมาเดี๋ยวปลานี่หลอกก่อน
มันจวดไปแล้วแม่ปลาคอแม่
ครับ
เดี๋ยวบ่ต้องเอามันออกหรอกอุ้มเลย
งั้นบ่ครับ พูดน่ะ ของตา อันนี้มีตัวงาม
วันนี้เผาเดี๋ยวเราสิได้เผาอยู่ดอก
นี่ นี่ครับนี่ปลานิลครับปลานิล
โชว์กล่องเขาเนี่ย
นี่ครับอุ้ยปลานิลตัวงามเลยครับเนี่ย
เอาวะล่ะใส่กระสังไว้ก่อนวันดี
ปล่อยป่ะครับ ปล่อยซะเนาะ
<laughs> นี่ก็เราปล่อยว่าขับพุ่นเด้ไอ้ปุ้ยจะเป็นหยังอยู่คือเป็นสีฟัง
เอ้า
หามันอู้พี่ตะปานี่
เบ้านงเจ้าที่บ้านอยู่บ่
ห้าวขึ้นเลยบ่หั่น
พี่ตะปาดินว่ะ
แม่หยังคือบองบองขึ้นไอ้ปุ้ย
อุ้ยมันแม่นตดดอก
ผมคือมุดน้ำบ่จมหน่อยเนาะ
ว่าขี้หลังไง
ถ้ามุ้เจ้าเหี่ยวอันนี่กัน
เป็นได
อู้
อืม
ยา
แม่น
ยายังครับ
เยี่ยมแห
ยาเหยียบเมีย
ของแท้พี่น้อง
แม่นหยัง
เฮ้ยพี่ปุ้ยเดี๋ยว
ไม่ยัง ไม่ยัง
ของขาผม
โอ้ยเขาก็ว่ามันได้ปลาคอ
โอ้เต็มเผาเลยพี่น้องเนี่ย
ขี้ต้ม
แม่นหยัง
ขีดอุ้ย
ไม่ยัง
อู้
โอ้ย <laughs> จะเป็นหยัง
ปาดยังได้สิกินเหลือนี่ อุ้ยพุ่นเอามาเบิ่งมาเด้อ
โอ้
ปาด
ไปทางนี้ไปทางนี้
ปาดพี่น้องเอ้ย
เอา
ปากละลอยพี่น้องมาลงแหวนี่ปากละลอยบ้างเนี่ย
ปาด ปา
พุ่นน่ะ
ด
ปา
เต็มอาญะ
ดพุ่นน่ะ
ปื
เอ้า
ด
เขาคือบ่มีปลาที่เขาต้องการ
ฮะ
คนมาบ่ให้เอา
ปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยแต่ว่าเอาตัวใหญ่ๆนี่นะ
คนมาให้ปล่อยดิ
นี่ตัวใหญ่ๆนี่เอาแน่เอา
มา
ปาด
มาเบิ้งมาหลงมาเบิ้ง
เอาหนงมาเบิ่งได้นี่เจ้า
บ้านหนงว่ามันย่านป่าติเฮ้ยพี่น้อง
เราอยากทุบลงน้ำแล้ว
แล้ว
เราย่านได้ลงน้ำ
เพิ่ นตัวผมได้คักเดียวจ้าชาติโจนั่นเด้อคนไทยเห็นบ่เนาะ
อู้นั่นแหม่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นแล้วก็ซื้อเหล้าตัว นี่ตัวนี้ไอ้ปุ้ยเอาไว้นะเดี๋ยวข่อยเอากระตั้งให้
เนี่ย
ตั้งกระตั้งไปแล้ว
จ้าชาติ
กระตั้งออกไปแล้ว
โอ้ น้ำเลิกน้ำเลิก
เห็นบ่
น้ำเลิก
พอมันสิหมอนตุ่มมันละ เอา
เอาแม่เจ้าเว้าเลยมาหนุ่ม
ไป
มาพี่น้อง
มาครับพี่น้องครับผม
ปาก ปากคอ
อันนั้นปลาข้อน้อยดอกนั้น <laughs> ปลาข้อน้อย ปล่อยมันนั่นขยายพันธุ์ต่อไปซะปลาข้อน้อยนั่น
มันอยู่ในยางเลย
ไม่กินง่าย
โจมขึ้นมันก็ได้ปุ้ย
อยู่ในยางเลยน่ะ
เออ บักหอยบักหอยหลาย เป็นจังไดเฮา
โอ้ยฮอนครับผมเพิ่นว่าให้จ้าชาติบ่คือดอกไปถือของเขาเจ้า
ว้าหลายอยู่ปลาหลายมีแต่ปลา
ฮะ
เอาเลย
ว้า
เอ
ว
อ <laughs> นี่ล่ะมันยาวน้ำตัวปลา
เงาน้ำตัวปลา
แม่น
เอ้าเจ้ายังสิงุ้มอยู่ว่ะ
พอมันถึงเงินลูกมัน
เจ้ายังสิงุ้มอยู่
มันของ
พอมันดึงลูกมัน
โอ้แม่น
มันของกระดุม
พอมันดึงลูกมัน
มันงุ้มแล้วง่ายอยู่แบบนี้บ่โดนหรอก
มันของกระดุม
นี่แล้วมันได้เด้
เฮ้ย
นั่น
โอ้ยบ่อันผมเหยียบน้ำ
โอ้ย ไอ้ปุ้ยเด้อบัดนี้เด้อ แต่บ่ไอ้ปุ้ยกับบ่าวหนงผู้ใดสิ
เอาเดี๋ยว เอาเบิ่งมาปุ้ยวะเนี่ย
มาลงมาซอยกัน
ไปหัวขวนตะเพิ่นน่ะเจ้าอ่ะ
เป่าจับลูกแหจากกันครับ
บัว
เลี้ยวลงไปเห็นตั้งแต่นั้นกุ้ง
มาสู้ เสีย
ขึ้นกุ้งมาครับ
กุ้งหลายเด้
เต็มไหมอยู่น้ำขอบฟัง
เอ้าเหียไปอยู่ไหนคือเหลียวเหลียวเหลียวประมาณสิ
ผู้ไปยื่นน้ำมันบ้าลงมัน
พี่ตุ่มมาพี่แล้วนะ
เว้ยเหีย
ตุ่มใส่หนีเลยเป็นได
อ๋อ
ลากเอามันวะ
เออแม่นอ๋อ
ลากเอาเลยแหม่
อ๋อเพิ่นวานมาเพื่อลากเขานี่เนาะ
แม่นแล้วว่าสิลากเอาก็ได้แล้วว่า
เออเพิ่นวานมาเพื่อสิลากเขาตรงนี้
ขึ้นให้เราวันนั้น
ลากสุดเอา
เออเดี๋ยว
ตุ่มเข้ามาตุ่มเข้ามา
งานเด็เป็นได้สีเด้
โอ้มา
เอา โอ้ยเอาโผหัวตันยางเอายางออกก่อนมาเฮา นี่ไหม รอยยาง เดี๋ยวค่อยถือให้มาไปถือส่วนนี้ให้ <coughs> อุ้ย ของเขียน
สู้มาจ้าชา
บ่ทันสู้ครับ
ว่าแต่ไอ้ปุ๋ยกัน เบิดตะล่องกับเบิดตะของตะล่ม มันก็คือกันตัวนี้เอาอยู่นี่ละ
เอา ดูเรื่องแล้วบ่เนี่ย อุ้ย
ไม่ยัง
อู้ดิ้นว่ะ
เฮ้ยไปตีนไฟ
โอ้ รายการเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วเร็ว
ไปกูจะออกก่อน
เดี๋ยว
บ่ออกบ่ออก
ผมเน็กตีนไปก่อน
อยู่เอานี่ออก เอาก่อน
เปล่าร้อยขี้โพเจ้ามันนั่นเปล่าร้อย
เน็กตีนก่อน ข่อยมูน้ำบ่จมไอ้พี่
เอานั่นออก
เปล่าร้อย เลียดตีนเลียดตีน
เรียบตีนแหไว้
เหยียบตีจิกจิก
บ่แม่นปลานิลติบัง
ของแท้ได้ป่ะเนี่ย
บ่ปลานินบ่โดดจังซี่ปลาคอแล้วนี่
ที่ปลาคอนบ่
แม่น
เอา
ปลานินบ่โดดจังซี่บ่โดดจังซี่เลียดตีน
เอา อยู่นี่ละ
เดี๋ยวย้ำเหมือนเนาะ มันถึงแต่ที่แรกแล้ว
โอ้ยมูน้ำบ่จม
ถือ
มันถึงแต่ที่แรกเลยครับ
มันถึงที่แรกแล้ว
แม่นอยู่
โอ้
แต่ว่าลงหมดเลย
สิแม่นก็เหมือนมันถึงที่แรกแล้ว
มันยาวน้ำตัวปลา
โอ้แล้วใครบ่ลงมาสาวอันตีแหให้นะ สู้ไปถือไว้ตรงนี้
มันออกเลย
เนี่ย
บ่ออกดอกบ่ออกดอก
บ่ทันออกดอกอยู่นี่ละ
บ่ออกมันด่าด่างคือ กันแหบ่ขาด
บ่ขาดบ่ขาดอยู่นี่ละ
ฝุ่นตากวางหันสิตกน้ำเลย
มันสิออกอยู่หม่องนี้ละข่อยว่านี่
มันต่ำได้ป่ะหันนี่ไหม
เนี่ย
จิกจิกตีน
ข่อยบ่จม
เอามันได้เจ้ามุด
เดี๋ยว ผมมุดว่าจม
เจ้าก่อนเดี๋ยวก่อนจะก้มลงให้
บ่แม่น
ขี้คอ
เออเจ้าก็โดดขี้ข้อให้
เอ้ย ปลานินตัวนี้
นี่
บ่แม่นปลาควายหม่องน้ำพี่ล่ะมันมุดตมอยู่
โอ้ ซุ่นอยู่แม่นบ่
มันออก
มันมุดตมอยู่
สู้อยู่เด้ป่ะ
บ่ทันออกครับบ่ทันออก
มาหันสู้อยู่เด้
ผู้ใดสิมุด
จ้าชา
นั่น กดไว้แม่ว่าบ่จม
โอ้ยมูน้ำบ่จม
ตัวข่อยได้นี่ตัวเอาผู้เดียวได้นี่
บ่จมบ่จมอีหลี
เดี๋ยว
โอ้ยตะลงไปเลยลอยดองขึ้นเลย
บ่ทันออกบ่ทันออกเดี๋ยว มันอยู่นี่ก่อน
ยืนมันกันนะมันเลิกซ้ำใด
นี่แหละครับเลือกอยู่ได้นี่
เอายืนละติ
นี่แหละ
มาปลานิ้นตัวนี้
ปลานิ่มบ่เอา
นี่ปลานิ่นตัวนึงอยู่นี่นี่มันผมเนี่ย
พี่ประคองมันสิอยู่พี่ไหลปุ้ยแม่นหยัง
ปลานิ่มปลานิ่ม
ถ้าหมดอีกแล้วปุ้ย หมดอีกแล้วหมวกฟูแล้ว
ไม่ยัง
ปลานิ่นครับ
ปลานิ่มบ่เอา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันออกเลยเนี่ย ข้าวดุนอยู่
เอาไว้หันละ
โอ้โห
เอ้
โอ้ย5 บาท 10 บาทเขาเนาะเจ้าเนาะไปลงคุ้มมาค่อยไงอยู่นะ
ย
พอคนหน่อยตรงนั้นนะ
เพื่อมีแต่ปลานิ่มแท้
มันอยู่นี่ล่ะบ่ทันออก
แต่ปลานิ่ม
หมุนต้มมันหมุนต้มต้มเลิกบ่
มันหมุดมันหมุดมันหมุดอยู่นี่แหละเลือกพี่เลือกอยู่ลูกขานี่แหละ
มันต้องมุด ต้องมุด
ว่านแหให้เด็กใกล้หน่อย
<laughs> ใส่
ใกล้หน่อยถึงแหบ่
เอาไก่นั่นล่ะไปต้มกินเลยเนาะ
พี่แอนกดหยุดกันหน่อยได้ครับตัวนั้น ผมมุดน้ำบ่จมผมหูแล้ว
เหยียบคอมันเหรอ
เอามันได้เอามันได้
ข้อหยัง
ข้อยัง มันเหยียบข้อข่อย พูดไปพูดไปเบิ่งเบ้าลงได้
ทักทายพี่น้องแน่ปุ้ยทักทายพี่น้องแน่
เอ้าทักทายพี่น้องทั้งไลฟ์สดนะครับเนี่ย
สวัสดีครับตอนนี้กำลังฝ่าน้ำปลาพี่น้องเบ้าหนุ่มได้ปลาคอยใหญ่เลยครับ
ว้า
บ่ท่านได้อยู่
ผมจะเห็นหลุดได้เสียทีเลย
แล้วเหยียบค้อนไว้
เหยียบข้อไปเหรอ
เฮ้
เหยียบข้อไปให้มันสลบซะมันจะ
พ่อหยัง
ครับ ครับ
ข้อเห
ครับเดี๋ยวส่งมา
บ่ได้เดี๋ยวมันต้องเอาตีนแหมาตีนแหอยู่ไสบ่ครับ
เอาเขาให้น้องแน่เด้อน้องโม่
บ่ครับใส่
แม่เฮ็ดไว้แล้วเอาน้ำเศร้าๆแล้วเอาให้น้องกิน
โอ้
โอ้
นี่ตัวซับเกียร์มันเนี่ยนี่นี่นี่
เดี๋ยว
เอาซ้ำนี่ละ
ผมจะบอกได้ว่าหลุดคุ้มคุ้ม นี่ใส่ จะบอกให้เห็นหลุด
ว่าดีครับ
ใส่ โอ้เนี่ย โอ้ไปสิหลุด
ตัวใหญ่บ่
ฮะ
บ่ใหญ่ครับซ้ำขาซ้ำแขนนี่แหละมั้ง
ปากคอคือบ่มีเกียรติ
เฮ้
ปากคอบ่มีเกียรติ
บอกความพี่เกียรติ
เอาคือวางสั่น
เอาบ้าหนู
อ๋อขึ้นโชว์คนจักหน่อยเดี๋ยวก็
เฮ้
จะยืดดึงแห้งเด้อหน้าเลี้ย
อย่างน้อยเนาะ
นี่ดิ
คน
โอ
โอ้
้
อุ้ยมัน
โอ้
เฮ้ย
สิหลุด
โอ้ย
เฮ้ย
หลุดอีหลี
อ่าน
เนี่ย
ออกตาอยู่ดิ
อ๋ออีเลีย
เฮ้ย
ออกตา
รุดรุดวะนั่นน่ะ
ออกตาครับ
หลุดอ่ะ
โอ้ยอย่ามาเถอะ
บ่ออกตาดอก
บ่ออกนะปลาตัวใหญ่ปะนั่น
ออกออก ออก
เฮ้ย
เอา
มุดเลย
พี่ที่ออก
เพราะว่าหัวมันออกตาเลยบ่ครับ
โอ้
โอ้ยมันสิได้วานไหมล่ะ
ย
อุตส่าห์มาโชว์
แห
โอ
โอ้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
้ย
อย่างมันออกกับไปยัง
มันออกตาแหม่ ตัวใหญ่อยู่เลยแต่ว่าคือออกคือหัวมันโผล่ออกมา
ใหญ่
ตัวน้อยบ่คือออกตาย
แล้ว
ใหญ่มันใหญ่เลยมันบ่ออกเด้ปลาตัวใหญ่มาเนี่ย
ออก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 
ผู้เล่าอัน
บ่แม่นเหียขาดบ่มาน้อง
มันบ่ใหญ่เด้มันทำแขน
เฮ้ย
อุ้ยบ่ใหญ่ซ้ำเขียนเลย
มันไม่ออกตาดิ
ออกออกอีดี
บ่
ประคอมันออกเลย
ออกตาเซฟเนี่ย
นี่ดิพี่ตัวเขียงออกออกเออ
เนี่ยออกเออมา
โอ้แต่เสียดายแต่
นี่มันบงขึ้นอยู่ซื่อนี่ปุ้ย
ฮะ
มันอยู่ซื่อนี่ล่ะข่อยเห็นนั่นมันเป็นไผ่ขึ้นอยู่
ออกอีเลียนมาครับ
อ๋ออีหลีโอ้ยเออพี่ไผ่หยังไผ่หยัง
พัน
เฮ้ยบ่ทันออกพี่นะพี่นะพี่นะ
ไผ่หยัง เนี่ยไผ่จวดๆมาเบิ่งดู
บ่ออก
มาเบิ่งก่อนเนี่ยเป็นไผ่จวดๆอยู่น่ะ
พันออก
ไผลูกมันบ่
บ่ไผ่ลูกจังไดมันเป็นกลุ่มหั่น
ข่อยสู้อยู่ว่าหันนี่
แม่นบ่
แม่นบ่ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่หม่องไผ่จวดๆน่ะ
สวัสดีพี่น้องทั้งไร่สดด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้อยู่ที่บ้าน
ปลานิ่นครับ
ติโอ้ย
บ้านหนอง
ปลานิลก็ไปหั่นบ้านหนองบัว
บ้านหนองบัว นะครับ
บ้านหนองบัวตำบลนั่นขั้นใดไง
ตำบลคันไดใหญ่
นี่แหละพี่น้องเลย
ที่ของสด
หาหมานครับประคอบ่ได้จักตัวเลย มีอะไรใจชาติ
บ่ทันเปิดเพลงมันบ่เต้น
กุ้งขาวกุ้งฝอยเอาหน่อยบ่
อ
โอื้กุ้งฝอย
ม ใส่กุ้งพี่
สั้นตัวนี้ร่วมใจชาติกด
โอ้
กดลงกดลงกด กดให้มันลั่นลง
กดยังไงเนาะน่ะนี่บ่อ๋อเห็นแล้ว
กดหน่อยๆ แม่นเออสั้นลงที่นี่
โอ้นี่บ่
กระแทกกระแทกกระแทก
อุ้ย
จุ่มน้ำกระแทกกระแทกกระแทกอีเพิ่นเอาอื่นก็บ่ได้บอกยากคือเด้อนะ
นี่บ่
เออนั่นนั่น
นี่
ปลาแก้วเลยจ้าชาติ
เอาไหนพี่
แก้ตูด
อ๋อ
อืม
เจ้าตูดเจ้าตูด
แก้ตูด เอาลุงกันข้างกันละมั่งก็ได้หันนะจ้าชาติ
เอา
ทูนหันบ่มาหาพี่ชายบ่ได้กินกุ้งซะมาบ่ฮอดเด้จ้าชาติ
โอ้
อ่าละสั่นลงเลย
ร้านใส่ตำบักหุ่งจังหน่อยเนาะพี่เนาะ
นั่นแล้ว เปิด
อืม
เออคุณ
โอ้
เป็นได นี่ล่ะเขาเอิ้นกุ้งโม่ครับกุ้งโม่ได้นี่
เนี่ยโตงาม
รู้จักว่าจ้าชาติ บ่ปากน้ำสับ
พี่ก็บอกผมเศร้าสันเนี่ยให้ผมสันอยู่
โอ้ เอาลากัน
อ๋อ
เอานี่ใส่ขึ้น
อันนี้เอาใส่ขึ้นนะครับเนาะ
ว่างหันรถ
ต้องใส่เงียไหม
อ๋อ มันเอาว่างใส่
ไปพูดอันนึงอย่าทางพูด
โอ้ย
พี่ขึ้นมาพี่มันจะ
ผิดพลาดเลยเนี่ยบ่ได้เล่นน้ำเนี่ย
นับลงไปอีกหนู นับลงคนตกน้ำพร้อม
กันได้เลยครับพี่น้องครับผม มายามกุ้งครับวันนี้
ยามกุ้งยามกุ้ง ละคอยหลากมาคือเก่าละ
อุ้ย
โอ้
ดังนี่นี่ถึงหลายเลยครับเนี่ยนี่นี่
หาคนเบิดบ้านมาจมขึ้นซอยกัน
นี่นี่ ป๊อด
การยามกุ้งพี่น้องสวัสดี
พูดน่ะ
2,000 คนครับ
โอ
พูดน่ะโอ้พูดน่ะอุ้ยนี่อาญาเลยอาญาเลยนี่
้ อาญาบันเทิงศิลป์ครับมา
หลายก็ว่าไงบ่
สัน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 
หลายก็หันซันคือเก่าเจ้าชาติ
หลายกว่าครับ จุ่มน้ำจะน้อยพุ่นว่ะ
จุ่มปูด
โอ้เขาทาไว้ฮะนี่
เพียโอ้ นี่เราโลด300สนจิตสนใจบอกมาด้วยเจ้าชาติครับ ท่านได้ออกหมดอยู่สั้นลงอีก
เอาหมดบ่ครับ
งานเออ นั่นละ
หมดแล้วครับเนี่ย
หมดแล้วเอานี่ข้างนี้ปั๊บ
ข้างนี้อันนี้บ้าง
นี่
อ๋อ
พูด
เอามาเนี่ยมาเบิ่งกันมาเนี่ย
สันค่อยๆ
เจ้าก็ไปเลี้ยงศึกษาหน้าเจ้าเลย
เนี่ยเนาะครับอู้มันตัวกุ้งไหม
ปาด
พูดนะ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 
เอ้ยอ่อนซ้อนมาโอ้
อุ ย้ งามครับ
คิดกัน
สวัสดีครับ5,000 คนครับผม
โอ้
เรียบร้อย
เสาร์อาทิตย์นี่ก็
ยามกุ้งพี่น้องโอ้เด่นลงๆเลยนี่นะครับ
ตุ่มว่าเขาโคตร
ต้มบ่
คนดังครับพี่น้องโอ้คือหิวคักเนาะ แต่กุ้งดิบก็เมื่อกินเมื่อ3 ถาดแล้วพี่น้องเลย
เป็นคนดังมันนี่
มีคนดังแท่นมีตู้ครับ มาเด้อพี่น้องครับเมื่อนี้ตึกปลามาได้เลยครับพี่น้องเลยปลาคอตัวนี้ได้ใช้เสียวพี่น้องเลย สงสัยตายหนาตัวนั้น
เกือบได้
เกือบได้ เผาปลากันครับพี่น้องตัวแง่งามครับโอ้สปอมันตายจ้าชาติว่ามันกินไปมันกินไข่ตายก่อนเนาะ เบียร์เฮ้ย
ฝีมือล้วน
เอามาอยากมินเฮาจ้าง
ไว้ไกลๆค่ะ
ลงไปแล้วครับตัวแรก โอ้ฝีมือจ้าชาติเด้อตัวนี้
เออได้หลายอยู่
เอาไม้ไว้เด้อตัวนี้
มันโดดอัน
เสียดายปลาคอตัวนั้นเนาะโอ้ตัวกำลังงามเลย
กำลัง
ตายนะอยากโชว์
มันหลายตัวอยู่ป่า
อยากโชว์ว่าได้ซ้ำเตี้ย
ก็อย่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยอันบ่
แม่นแต่ว่าก็เห็นอยู่ได้ว่าใหญ่เติบอยู่
อ๋อ
ว่าเป็นหยังแค่ได้เห็นก็ดีแล้ว
น่าเห็นก็ดีแล้วมาเบาหน่อยอ๋อ
ลงไปหยอกมันเล่นซื่อ
เปียเบ้ยพี่น้องเลย เผาปลาครับ
หัวมันโผล่ออกมาจากกันตามันเดี๋ยวแม่ลุง
หางซา แค่ตัวมันว่าแพ้ <laughs> หนีไปอุดรูด
มันลอยอยู่กัน
แต่ไม่จริงๆเอาก็ได้อยู่แล้วพี่ผมไม่อยากเอามันคือ
รอดตา
เนี่ยเฮ้ย
แค่นั้นล่ะ
ปนดินทรายมาเป็นช่วงเป็นหลุม
สุกแล้ว
ลุกเลยพี่น้อง
กันมาเส้นนี่
ปลาตัวนี้จ้าชาติจับได้
ลองดู
นี่ตัวของผมเลยครับนี่
ท่านไม้ไป ไม้ไปปะ
แดงๆเลยไหม
โอ้ย
นี่แหละที่มันกินแต่ไข่ตายนี่แหละ
เอาวะเนี่ย
นั่นอยู่นั่นดิ
ไม่มันไหน
โอ้ อันนั้นกระแดงกันบ่
เจ้าก็ได้คือกัน
อันนั้นกระแดงกัน
ว่าหนู
ต้องบ่ไปย้อนม่วงหนอนมา
แม่น
หนอนม่วง
พักติ้วพุ่นพักติ้ว
กินกับก้อยกุ้งที่เบ้าหนู
แม่นครับ
กินได้แท้ตัว
ได้
ได้ครับได้
กินแล้วๆบ่ได้ห่มผ้าเลี้ยงยางอ้อมบ้านตัวคือ
<coughs>
เอา
กันยางน้ำทางกระปูแค่อยู่ดิ
นี่พี่น้องโอ้ ก้อยกุ้งครับ
ยางสามเก้าเราเทีนึงนี่ก็ห้วยบ่แม่นแนวอีกเด้
มาหาอ้ายบ่ได้กินก้อยกุ้งแสดงว่ามาบ่ฮอดครับ
ไป ไกลก็ได้
เนี่ยก้อยกุ้งเผาปลาฝีมือจ้าชาติล้วนๆครับ
พี่เอ็นทาผมเนี่ยผมกำลังเก็บผักเลียนหันอยู่
โอ้พักแลนหัน เนี่ยสมัครก็เอาน้อยเจ้านี่ พักติ้วเนาะ
แดดสิไล่เฮาเลยเบิ่งเด้อ
นั่นแหละจังบ่ได้กินโดน
บรรยากาศอบอุ่นคือเขาว่า
บรรยากาศอบอุ่นจนเหี้ยแตกไปแล้ว
บ่ครับพี่เนี่ย
พักแลนหัน
ผักเลียนหัน
จ้าชาติที่เศร้าปวดขาตัว
โอ้ยนี่ครับ
ลงไปมาพี่น้องมาเสียบๆมันครับ
พี่ก่อนมันนี่
เป็นเนื้อก้อยกุ้งแม่จ้าชาติเอ้ยตัวซ่อน
จะเสียบนะครับเนาะ
ก้อยกุ้งใส่บะกอกไอ้นี่ครับนี่
บะกอกสุกป่ะครับนั่น
พอดีซุปตัวครับนี่
บอกว่าเป็นไง
นะ โมเมนไข่กุ้งเนอะนี่ประกอบ
<coughs>
มาเอาบานี่ลุย
เอา
ทีมงาน
เรียบร้อยแล้วครับ
แดดสิไล่เหรอ
เอาแม่บ้าหนุ่มเดี๋ยวผมนั่งตากแดดดีกว่ากินผมมากินร้อนๆไหม
มา
ทีมงานเราล่วงหน้ารถ
ผมมากินร้อนๆ
มาให้เขาไปกินข้าวบานี่ มาพี่น้องมา
เอาขางกองไฟแล้วมันจะร้อนครับ
เอาลุง
นี่จะว่าอีกก็ได้
เอาเลย
แดดที่ดีเลย
ยังมากินร้อนๆบ่
เอาทั้งในครับ
พอมาเอาลูกมันนี่ก็ได้คุย
ไปนั่งมองไหม
อันนี้แหละ
เอาหันก็ได้ตัว
บ่หลงเฮานี่ผมมากินร้อนๆบ่เป็นหยังครับผมมากินร้อนๆ
ไฟ <laughs> มันสิแล้วดากแฮมพอดีเลย
มากินร้อนๆ
กินหอนเอาลูกก็จะได้กินหอน
นี่ก็กินฮอดแล้วกันนี่ก็เด้อ
ผมมีก็ว่าพากันไปนั่งแล้วสิว่า
อ้วน นั่งขัดสมาธิดีวะ
นี่ไงได้บรรยากาศครับพี่น้อง
การทำมาหากินธุรกิจเฮาก็
ก็เสียมันก็น่าจะชัด
สูงกว่าหมู่แล้วเนาะ
ก็เสียมันก็นะ
ถอดเกียร์ถอด
เฮ้ยโมเมนเสียนั่นเบาน้องโอ้ย
เอาวาง
ยกใส่จัน
เอา
มึงเนอะ
อืม
เจ้าต้องเอาขีดมันออกก่อน
แม่นบ่ครับใช้คีบยุ่งไหน
นี่
โอ้มืออาชีพตัวนี้
โอ
พ่อค้าขายปลาเก่าวะเนี่ย
้ ก็กขายปลา
ขีบบ่เพราะว่ามันแผง
ก็ยังว่า
แม่นบ่คือผมเปิดผิดบ่
จักแล้ว
โอ้ย
โอ้ยขาวจนปูน
นี่ครับ อันนี้ปลาตัวนี้ผู้ใดจับเป็นคนจับบ่เนี่ย
จ้าชาติ
มันไม่น้ำบ่เนี่ย
<laughs> ตามเมาหนู
มันบ่ได้กินครับ
น้ำเมาหนูบ่ได้กินน้ำมาปลาตัวนี้
กินแตะกุ้ง
กินแตะกุ้ง อยู่ดีๆไง ปลามันกินห้ำปัจจุบัน
เข้มห้ำ
เอ้ยสั่งลบแบบไง
มันเกี่ยวห้ำ
หัวจนหน้าแดง
เข้ม
ฮะชิมก้อยกุ้งไงจ้าชาติผู้มากุ้งไหม
ปล่อยกุ้งนะครับ
นี่แหละมันอยากมาตั้งเมื่อเช้าคนนี้เนี่ย
ครับ
เอาได้มั้ล่ะ
จ้า
เออ เอาบ่ได้ก็บัว
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บบัดนั้น
ผมมันก็กินยอดม่วงเนี่ย
นี่แหละจะได้ผมพาเลี้ยงยางว่าบ้านมา
แม่นบ่
เจ้าทำเลย
นี่แหละ
แม่นบ่
ครับนี่
ก้อยกุ้ง
ไม่หยัง
สมหอมเลยเนาะ
มันกัดที่ศพเจ้าของตีให้เป็นยังไงด้วยเนี่ย
เออยืดดิ
เอาลองมากันนะลองลง เป็นไอ้หนูคือมิดแต่
แค่นี้แหละ
หาจะสิจำยังก่อนนะมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเลย
เอาผัก
เออ
<laughs> โอ้ยังมา สดๆทั้งนั้นเลย
นี่แหละพี่น้องสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาครับเผาปลานิลครับก้อยกุ้งครับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ยังมาไม่บอก จังมาผู้ใดพากินเนี่ยยอดม่วง
ขางสาครับคืนจากนี้เผานี่เลยพี่น้อง เอาจากนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนพร้อมจ้าชาตุกลาเบ้าหนงแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ครับเพิ่นมาลัดทางบ้านอ้ายบ้านซ้ายครับเพิ่นหูจักบ่อกุ้งเพิ่นว่าแท้มากินแท้วันนี้ขางบ่อกุ้งเลยจะมาลักกินย่ำคืนแล้วออกแสงเด้อ
ครับ ครับ
เออ
แม่นผีเป่า
บ่ได้เด้
ครับเดี๋ยวพี่ผมฝากตำฮุงเฮิมจังหวัดได้เนี่ย
<laughs>
ตำฮุงเฮิมเนี่ย
เอา
เนาะ
ข้ามเขาทีละ
พี่น้องเลย
แม่น
ได้บ่ผู้บาด
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันครับผม
<laughs>
โสทุกแล้วโสยากไปให้ยังทางบุญเฮามีสิค่อยดีไปหน้าดอก
น่าเห็นบ่
อืม โอเค
คำคมมันว่า คำในตอนบ่คมมันเลยมีฝนไหมครับเนาะ
เออ
เอาคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครั
ครับ
บ
โอ้เอา
มาพี่มาเลย
บ่ได้ว่าดีน้ำดอกค่าคุย
กูแดงโดดไฟจะตูดไปคักเลย
ไม่